สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่ตามหา ไมค์ Wireless นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทำไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอทั่วไปนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นของ Saramonic Blink ห้าร้อย นะคะ บี ทู คือมีตัวส่งสัญญาณสองตัวนะคะ แล้วก็ตัวรับสัญญาณสองตัวนั่นเองนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนี่ค่ะ แพ็กเกจดูดีมากนะคะ แล้วก็นี่ เปิดเอามาดูข้างในค่ะ นี่ นี่เลยเห็นไหมคะ เป็นตัวรับสัญญาณนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็ตัวส่งสัญญาณ สองตัวแบบนี้นะคะ สามารถพูดคุยได้ สองคนนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สาย แล้วก็ตรงนี้เป็นสายต่างๆที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้เจ้าตัวรับสัญญาณนะคะ สามารถใช้ได้กับตัวส่งสัญญาณ สองตัวนะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทั้งกล้องแล้วก็มือถือเลยนะคะ ระยะในการรับสัญญาณนะคะ ได้ถึง สามสิบ เมตร ถึง เจ็ดสิบ เมตรเลยนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยววันนี้จะเชื่อมต่อให้ดู สอง ตัวก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชุดแบบนี้ วิธีใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ เรากดค้างเพื่อให้ไฟติดนะคะอ่า อันนี้คือติดแล้วกระพริบแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ กดค้าง อ่า ไฟติดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า สอง ตัวนี้ยังไม่เชื่อมต่อกันนะคะ วิธีเชื่อมต่อก็คือ นี่ ที่เขาให้ตัวจิ้มซิมโทรศัพท์แบบนี้นะคะ เอาไว้เชื่อมต่อนั่นเอง เดี๋ยววิธีเชื่อมแบบไหนมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะมีปุ่มตรงนี้มาให้ค่ะ มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราเอาตัวจิ้มซิมนี้จิ้มเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ ระหว่างที่เราจะจิ้ม ตัวส่งสัญญาณนะคะ จะมีบวกลบนี้นะคะ เรากดพร้อมกันเลยค่ะ จิ้มแล้วก็กดเลยนะคะ จิ้มปุ๊บ แล้วก็กดเพื่อให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ อ่า ถ้าไฟติดค้างแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไม่กระพริบแล้ว กระพริบช้าลง นี่คือการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้วิธีใช้งาน ก็ตัวนี้เป็นตัวเสมือนพูดไมค์นะคะ เป็นไมค์แบบนี้ค่ะ แล้วก็วิธีเชื่อมกับโทรศัพท์นะคะ เราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ตรงนี้ต้องมีสายเชื่อมนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เจ้าแม่ไอทีใช้ตัว Note สิบ นะคะ ตัวนี้ Samsung Note สิบ จะเป็นหัวแบบนี้ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่ร้านโทรศัพท์ที่เราซื้อมาเลยนะคะ แล้วอันนี้เป็นของหัวเว่ยค่ะ เขาก็จะเขียนเลยนะคะ หัวว่าหัวเว่ย นี่หัวเว่ย ส่วนอันนี้ค่ะ คุ้นกันดีอยู่แล้วก็คือของ ไอโฟน นั่นเอง เห็นไหมคะ ก็คือใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรต้องใช้ตัวเชื่อมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวของ Samsung อันนี้ อันนี้เป็นสายที่เขาให้มานะคะ ต้องใช้สายตัวนี้ในการเชื่อมนะคะ ตัวนี้ค่ะ หนึ่งหัวก็คือเป็นตัวเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็อีกหัวเป็นตัวตรงแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปกับตัวรับสัญญาณนะคะ ตัวนี้ อ่า เสร็จปุ๊บอีกด้านนึงก็คือเราจะต้องเอาไปเชื่อมกับโทรศัพท์ค่ะ ก็เสียบแบบนี้เลย เดี๋ยวลองเสียบดูเลยนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างค่ะ เป็นไงคะ เสียงชัดเจนไหม อ่า ขึ้นมาใกล้นิดนึง เสียงชัดไหมคะ แล้วก็หนีบไว้แบบนี้ หรือถ้าแบบว่ามันดูไม่สวยงาม เราก็สามารถใช้สายที่เขาให้มานะคะ จะเป็น microphone แบบนี้ค่ะ นี่ นี้ แล้วก็เสียบลงไปกับตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรงรูไมค์นี้ แล้วก็ไปหนีบที่ด้านล่าง แล้วก็อาจจะซ่อนใหม่นะคะ แล้วก็ใช้เสียบเป็นแบบนี้แทน นี่ค่ะ แล้วก็มันก็คือจะไร้สายระหว่างตัวโทรศัพท์ แล้วก็ตัวเรานะคะ สามารถห่างกันได้ถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสัญญาณจะหายนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราใช้แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองดูนะคะ อ่า ชัดเจนไหมคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็ อ่า เขาจะไม่ได้ใช้ถ่านนะคะ รุ่นนี้เขาจะไม่ได้ใช้ถ่าน จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยการมีสายแบบนี้มาให้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ จะมี รูให้ชาร์จนะคะ แบบนี้นั่นเอง นี่ หวังว่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ไมค์ไวเลสที่เราเคลื่อนไหวได้สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะทำไลฟ์ขายเสื้อผ้า ทำไลฟ์โยคะ ออกกำลังกาย ขายสิ่งต่างๆ ก็คือสายมันจะไม่พันเรานะคะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปชมได้ที่ สามหกห้า อี พี ดี เจ้าแม่ไอทีนะคะ หรือช่องทางการติดต่อสั่งซื้อก็คือ ไลน์ แอด สามหกห้า อี พี ดี แปดเก้า นั่นเอง